ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความมืดมัวกันลูกไกล แต่ ลูกเชื่อพระองค์
สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักทุกท่าน วันนี้พระศาสนาจักรก็ให้เราฉลอง พระแม่มารียาพระมารดาของพระเจ้า ฟังแล้วรู้สึก อาจจะว่าพวกเราเนี่ยไม่ยำเกรงพระเจ้าเสียเลย ว่าทำไมมนุษย์คนหนึ่งเนี่ย มาเรียกว่าเป็นพระมารดาของพระเจ้าก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนี่พี่น้อง ก็เพราะว่าพระเป็นเจ้าประสงค์จะให้พระเยซูเจ้ามาเกิดในครรภ์ของพระแม่มารียาซึ่งเป็นมนุษย์คนหนึ่ง และตั้งแต่นั้นมาพระเยซูเจ้าก็เรียกพระแม่มารียาว่าแม่ เหมือนกับพวกเราทุกคนเรียกแม่ของเรานั่นแหละ ดังนั้นพระศาสนาจักรจึงได้ให้มีการฉลองพระแม่มารียาพระชนนีของพระเป็นเจ้า ก็เป็นโอกาสที่พวกเราจะต้องมาดูบทบาทของความเป็นแม่ ว่ามันเป็นอะไรที่วิเศษจริงๆ ที่ พระเป็นเจ้าไม่ได้ให้ทุกคนผู้ชายไม่ได้รับมีแต่ผู้หญิงที่ได้รับ และผู้หญิงที่ได้รับเนี่ย ก็เพื่อจะได้ หล่อเลี้ยงลูกๆด้วยความเชื่อด้วยความรักด้วยความห่วงใย สิ่งต่างๆเหล่านี้พระเป็นเจ้าก็มอบฝากไว้ให้แก่คุณแม่ในครอบครัวทุกครอบครัวเหมือนกัน ในพระวรสารวันนี้ก็พูดถึง คนเลี้ยงแกะรีบไป หลังจากที่ได้ข่าวแล้วก็รีบไปและพบพระแม่มารีนบุญโยเซฟและพระกุมารซึ่งนอนอยู่ในรังหญ้า เมื่อคนเลี้ยงแกะเห็นก็เล่าเรื่องที่เขาได้ยินมาเกี่ยวกับพระกุมารทุกคนที่ได้ยินต่างประหลาดใจในเรื่องที่คนเลี้ยงแกะเล่าให้ฟัง ส่วนพระแม่มารีทรงเก็บเรื่องทั้งหมดเหล่านี้ไว้ในพระทัยและยังคำนึงถึงอยู่คนเลี้ยงแกะกลับไปถวายพระพรและสรรเสริญพระเป็นเจ้าในเรื่องต่างๆที่พวกเขาได้ยินและได้เห็น ตามที่เทวดาบอกไว้ ใช่วันนั้นก็เป็นวันที่ บรรดา ผู้เลี้ยงแกะนั้นเป็นวันที่โชคดีที่สุด ที่พวกเขาได้มีโอกาสได้ มาพบ จะจะเลยด้วยตาของตนเองได้ไปเป็นจักเป็นประจักษ์พยานว่าได้เห็น สิ่งที่ อยู่ต่อหน้าตนเองตามที่เทวดาได้บอกไว้ พี่น้องครับ ข่าวคราวต่างๆเนี่ยหลายครั้งเราก็เล่าต่อกันฟัง นอกจากฟังโทรทัศน์แล้วยังเป็นเล่าต่อกันอีกเพื่อให้คนหนึ่งได้รู้เรื่อง ซึ่งหลายๆคนก็ได้ดูเหมือนกันแต่ก็ยังมีการมาพูด แต่ทำไมข่าวเรื่องพระเยซูเจ้าเราถึงเงียบกริบเลยนะครับพี่น้อง ว่าพระองค์บังเกิดพระองค์ มาอยู่ท่ามกลางพวกเราฉลองคริสต์มาสแล้ววันนี้ฉลองแม่พระเนี่ยเรื่องแบบนี้เราทำไมไม่พูดให้คนอื่นฟัง ครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่าเราเองซึ่ง เป็น ลูกของพระเป็นเจ้าผ่านทางพระเยซูเจ้าเนี่ยจะเป็นลูกชายลูกหญิงก็ตาม เราได้บุญญาบารมี ไม่ใช่ของพ่อแม่ของเราแต่มาจากพระเป็นเจ้า ใน เมื่อเรา เห็นพวกคนเลี้ยงแกะเขากลับไปด้วยความชื่นชมยินดี เขาก็คงจะ สงวนเรื่องที่เขาได้เห็นเนี่ยไว้ในใจ ทำให้เขาได้เผชิญหน้ากับ ปัญหาต่างๆที่มีในชีวิต แล้วก็ต้อนรับ สถานการณ์ต่างๆด้วยความชื่นชมยินดี อันนี้ต่างหากที่ทำให้คนเลี้ยงแกะเขาเปลี่ยนแปลงตนเองส่วนพวกเรา ซึ่งฟังพระวาจาของพระเป็นเจ้าในวันนี้เราเห็นพระเยซูเจ้าบังเกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย เราเองก็จะต้องเปลี่ยนแปลงความประพฤติของเราหรือเปล่าพี่น้อง ถ้าหากว่าโลกทุกวันนี้มันมืดมันมนเนี่ย เราจะไปสาปแช่งอย่างเดียวไม่พอ เราจะต้องมีส่วนร่วมในการทำให้มีแสงสว่างจุดเทียนหนึ่งเล่มดีกว่าที่จะสาปแช่งความมืดตลอดชีวิต มีคนคนหนึ่งที่เขา สวดขอพระเป็นเจ้าด้วยความร้อนรนว่าข้าแต่พระเป็นเจ้าโปรดเปลี่ยนสังคมด้วยเถิดมันไม่น่าอยู่เลยเนี่ยสวดมาตั้งหลายปีดีดักก็ไม่ดีขึ้น ก็เลย ในที่สุด เขาก็ เปลี่ยน คำภาวนาของเขา แทนที่จะบอกให้พระเป็นเจ้ามาเปลี่ยนสังคมให้ดีที่สุด เขาก็เปลี่ยนมาว่าข้าแต่พระเจ้าโปรดให้ลูกได้มีส่วนในการเปลี่ยนแปลงโลกของเราให้ดีขึ้น ตั้งแต่นั้นมาเขาก็เปลี่ยนความประพฤติของเขาเขาก็ทำให้สังคมมีความสุขทำให้ครอบครัวมีความสุขใช่ ทุกคนมีสิทธิ์ มีส่วน ในการทำให้โลกเราดีขึ้น พี่น้องเห็นไหมว่าทุกวันนี้ ภัยพิบัติเกิดขึ้นมา มากมายเหลือเกิน เราจะไปโทษใครอ่ะโทษธรรมชาติได้เหรอ ธรรมชาติเองมันก็ขึ้นอยู่กับมนุษย์ มนุษย์ไปตัดต้นไม้เยอะทำลายสภาพอากาศทำให้เกิดเรือนกระจกมากมายทำให้เกิดความร้อนร้อนจริงทำให้เกิดความหนาวก็หนาวจริง เนี่ยหลายคนนอนอยู่ที่ สนามบินในที่ต่างๆไปต่อไม่ได้แล้วเงินทองก็หมดด้วย น่าสงสารเหลือเกิน คิดว่าจะเป็นโอกาสแห่งความชื่นชมยินดีกลับกลายเป็นความทุกข์ ก็เพราะว่าอากาศมันแปรปรวนหิมะมันมากเหลือเกินจนเครื่องบินจะขึ้นก็ตาย มันจะแฉลบออกแล้วยังไม่พอแล้วก็ยังหนักอีก เราก็เห็นความผิดปกติของธรรมชาติแล้วต้องมาถามตนเองว่ามนุษย์เนี่ยผิดปกติหรือเปล่า ถ้ามนุษย์ผิดปกติเป็นคนไม่ดีเป็นคนที่ทำลายธรรมชาติเป็นคนทำลายซึ่งกันและกันแล้วก็ไม่ต้องไปไปโทษธรรมชาติหรอกมาโทษตนเองและจะไม่ต้องมาแก้ที่ธรรมชาติเราต้องแก้ที่ตนเอง ก็วันนี้ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากมายนอกจากจะขออวยชัยให้พรพี่น้อง ได้มีความสุขกายสบายใจ ให้พี่น้องได้มีความเป็นหนึ่งเดียวในครอบครัวมีความรักกันและกันมากขึ้นเพื่อจะได้นำสันติสุขมาให้พวกเราทั่วหน้า สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์